เอาเริ่มเลยครับ
ค่ะ เรียนคณาจารย์ทุกท่านแล้วผู้เข้าร่วมรับฟังทุกคน ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ เรืองโรจน์วันนี้จะนำเสนอสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องรองเท้าอัจฉริยะค่ะ โดย paper ที่เลือกมาทั้ง 3 ฉบับนะคะ paper ที่ 1 การออกแบบเครื่องนับจำนวนก้าวแบบ IoT สำหรับรองเท้ากีฬา paper ที่ 2 ระบบความปลอดภัยรองเท้าอัจฉริยะสำหรับคนตาบอดด้วยเทคโนโลยี IoT และ paper ที่ 3 แนวทางการใช้รองเท้าอัจฉริยะ เพื่อการรักษาแผลที่เท้าผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ซึ่งใน paper ที่ 1 การออกแบบเครื่องนับจำนวนก้าวแบบ IoT สำหรับรองเท้ากีฬา จะเป็นการพัฒนารองเท้ากีฬาให้มีเครื่องนับจำนวนก้าวติดที่ตัวรองเท้า ซึ่งในงานวิจัยก่อนหน้านี้ได้มีการใช้เซ็นเซอร์วัดความเร่ง แล้วก็เซ็นเซอร์วัดความเฉื่อยในการตรวจจับจำนวนก้าวค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานนี้หลักๆ เลยก็จะเป็นรองเท้ากีฬา Infrared Sensor ESP 8266 แล้วก็ Blynk Application ค่ะ วิธีการและการทำงานของระบบนะคะ ส่วนของ Input จะเป็นตัว Infrared Sensor ซึ่งจะทำหน้าที่ตรวจจับจำนวนก้าวส่งไปยังส่วนควบคุม ส่วนควบคุมและประมวลผลจะเป็นตัว ESP ซึ่งจะประมวลผลที่ได้ข้อมูลมาจาก Infrared Sensor แล้วส่งไปยังส่วนของการแสดงผล ส่วนของการแสดงผลจะเป็น Blynk Application ซึ่งจะแสดงผลจำนวนก้าวที่นับได้ค่ะ ผลลัพธ์และสรุปนะคะ เขาได้ทำการทดสอบเทียบกับตัว Smart Watch โดยทดสอบบนพื้นผิวที่แตกต่างกัน ก็จะมีพื้นปูน ยางมะตอย แล้วก็ดินหญ้าค่ะ ลักษณะในการทดสอบก็จะมีการเดินปกติ การเดินเร็ว แล้วก็การวิ่ง ซึ่งจากการทดสอบพบว่ามีค่าแตกต่างกัน 1-11 ก้าวเมื่อเทียบกับตัว Smart Watch โดยบนพื้นหญ้าจะมีการตรวจจับได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้น สอดคล้องกับการนับจำนวนก้าวด้วยมือค่ะ ใน paper ที่ 2 ระบบความปลอดภัยรองเท้าอัจฉริยะสำหรับคนตาบอดด้วยเทคโนโลยี IoT จะเป็นการแก้ไขปัญหาผู้ที่ตาบอดให้มีการเดินทางที่ปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งในระบบนี้เขาจะมีการใช้ระบบแจ้งเตือนเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง แล้วก็มีการระบุตำแหน่งค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในงานนี้หลักๆ เลยก็จะมีตัวรองเท้า เซ็นเซอร์น้ำ อัลตราโซนิก เซ็นเซอร์เปลวไฟ GPS GSM บอร์ด Arduino แล้วก็ Blynk Application ค่ะ วิธีการและการทำงานของระบบนะคะ เขาก็จะมีการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์แล้วก็โมดูลต่างๆ เข้ากับบอร์ด Arduino แล้วก็มีการบันทึกเสียงไว้สำหรับแจ้งเตือนค่ะ ระบบการทำงานเขามีการระบุตำแหน่งปัจจุบันให้แก่ผู้ที่ดูแลคนตาบอด ซึ่งเมื่อตรวจจับสิ่งกีดขวางได้แล้ว ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านเสียงแล้วก็การสั่นสะเทือน ให้ผู้ที่ตาบอดได้รับรู้ค่ะ ผลลัพธ์และสรุปนะคะ เขาได้จัดทำแบบสอบถามสำหรับคนตาบอดในกลุ่มตัวอย่าง 100 คน พบว่ารองเท้าที่มีระบบนี้เป็นที่ต้องการสำหรับพวกเขาค่ะ จากการทดสอบก็พบว่าระบบนี้สามารถแจ้งเตือนเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางที่สูงเหนือระดับเข่าขึ้นไปได้ แต่ว่ายังมีข้อจำกัดบางอย่างในการใช้งานค่ะ และ paper ที่ 3 แนวทางการใช้รองเท้าอัจฉริยะเพื่อการรักษาแผลที่เท้าผู้ป่วยเบาหวาน อันนี้จะเป็น review paper เป็นการรักษาแผลที่เท้าผู้ป่วยเบาหวาน โดยการใช้การลดแรงกดที่ฝ่าเท้า ซึ่งเป็นการรักษาที่ประสบผลสำเร็จ แต่ว่ายังมีค่าใช้จ่ายในการรักษาอยู่ค่ะ ในงานนี้เขาก็ได้รวบรวมการใช้เซ็นเซอร์วัดแรงกดที่ฝ่าเท้ามาค่ะ ซึ่งตัวรูปนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งการรับรู้ที่ดีของร่างกายค่ะ โดยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 10 จุด จะมีส่วนของปลายเท้า กลางเท้า แล้วก็ส้นเท้าค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานนี้ส่วนใหญ่ที่หนูอ่านมาก็จะใช้เป็นตัว Piezoelectric เป็นหลักค่ะ วิธีการของเขาก็คือเขาจะติดตั้งเซ็นเซอร์นะคะ อย่างรูปนี้จะเป็นการติดตั้งเซ็นเซอร์ Piezoelectric ที่พื้นรองเท้าประมาณ 6 จุดค่ะ อันนี้จะเป็นการฝังเซ็นเซอร์เข้าไปในพื้นรองเท้ายางซิลิโคนประมาณ 5 จุดค่ะ สรุปนะคะ รองเท้านี้สามารถช่วยลดแรงกดที่ฝ่าเท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มอายุขัยของผู้ป่วยเบาหวาน โดยตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดตั้งเซ็นเซอร์มีประมาณ 5-6 จุด ตามตำแหน่งลายเท้าการรับรู้ที่ดีของร่างกาย ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็น
ถามได้
ถามเลยถามเลยครับ
ไอ้ทำไมอย่างอันแรก paper แรกทำไม IR sensor มันถึงมีปัญหากับการที่ตรวจจับพื้นหญ้า เรื่องเพราะอะไรอ่ะ
อันนี้ใน
บอกไหม
paper ไม่มีการบอกแต่ว่าหนูคิดว่าน่าจะเพราะว่าพื้นหญ้ามันเป็นพื้นที่มันนุ่ม เวลาเราเหยียบลงไปแล้วแรงที่แบบดันขึ้นมามันอาจจะแบบไม่เต็มประสิทธิภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับแรงไม่ใช่หรอมันใช้ IR sensor IR sensor มันวัดอะไรเนี่ย
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ แต่ว่าใน paper เขาไม่ได้ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าแบบทำไมเขาแค่บอกว่าบนพื้นหญ้ามีการตรวจจับที่แบบไม่ค่อยดีค่ะ
โอเคแล้วหลักการของการวัดก้าวอ่ะเราจะนับต่อเมื่อไงมันใช้ IR sensor ในการนับก้าวอย่างไรเข้าใจไหม
ก็คือเมื่อเราเคลื่อนไหวที่เท้านี้ค่ะ เขาก็จะมีการตรวจจับนับจำนวนก้าวเลยค่ะ ใน paper เขาระบุแบบนี้
เซนเซอร์นี่มันเกี่ยวกับแสงหรือเปล่าใช่ไหมมันไม่ได้วัดมันไม่ใช่ gyro มันไม่ใช่ ถ้ามี movement detector เนี่ย หลักการว่ามันใช้ IR sensor ได้อย่างไรผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
มี paper support ไหมเนี่ยดูนี้
ถ้าเป็น paper ที่2ก็จะเป็น ใช้เซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งค่ะ จะใช้เป็นอัลตราโซนิกเป็นหลัก อันนี้ค่ะ
อันนี้ยังพูดถึงอันแรกอยู่
แต่ว่า paper แรกใช่ไหมคะ คือเท่าที่หนูศึกษามา คือเขาบอกหลักการแค่นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหนูยังศึกษาได้ไม่ค่อยละเอียด แต่ว่าหนูศึกษามาแล้วเข้าใจประมาณนี้ค่ะ
หนูเข้าใจไอ การนับก้าวโดยใช้สมาร์ทวอทช์ปะล่ะ มัน
เข้าใจค่ะ
ใช้ระบบอะไรครับ
อ๋อ นับก้าวโดยสมาร์ทวอทชใช่ไหมคะ
ใช่ครับสมาร์ทวอทนะครับเวลาเขาเดินน่ะนับก้าวมันใช้ระบบอะไรครับ
มันรู้ได้ไง ต้องก้าวเลย
อันนี้หนูไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งเนาะแล้วพอมาเป็นเซนเซอร์ IR เซนเซอร์มันก็จะน่าจะเป็นอีกระบบหนึ่งเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเข้าไป concentrate ว่าวิธีการ ให้ได้ output ออกมามันใช้หลักการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าทำไมเขาถึงใช้สองตัวนี้แยกกัน อันนี้เป็นประเด็นที่ควรที่เราจะต้องเข้าใจเพราะว่าเราอยู่ใน การวัดถูกไหม เซนเซอร์แต่ละตัว
วัดด้วยยังไงเช่นแบบระยะห่างระหว่างเท้ากับพื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมตินะผมไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายอ่ะสมาร์ทวอทอาจารย์เฉลยก็ได้ใช้หลักการคือการแกว่ง ถ้าเมื่อไหร่เราการเดินเราต้องแกว่งแขนอ่ะ
เออ
ถูกป่ะเราใช้พฤติกรรมของมนุษย์อ่ะ พอเรามีการแกว่งอาจจะใช้เป็นไจโรหรือว่าอะไรเงี้ยเข้าไปมันก็จะนับ ก้าวเข้าไปอะไรเงี้ย เก็บนะ
พอมีเวลาเหลือไหม อีกคำถาม
โอเค จะถามอีกเหรอ
paper ที่สาม
โอ้
paper ที่สาม ถ้ามีเวลาก็เอาถ้าไม่มีก็ไม่เอา
ถ้ามีทำไม่ได้
paper
ไม่เป็นไร
ที่สามที่ว่าเฮ้ยมันลดแรงอ่ะหนูว่ามันลดแรงได้ไง อาจารย์สงสัยสมมติเรามันจะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะลดแรงอ่ะผมก็หนัก mg ผมก็หนักสมมติผมหนัก55กิโล แรงที่เท้าผมก็ต้องมาที่55กิโลใช่ไหมฝ่าเท้าผมอ่ะแล้วทำไม ไอตัวระบบที่สามมันเป็นลดแรง เหยียบได้ยังไง
เหมือนเขาจะเป็นการตรวจจับแรงกดที่ฝ่าเท้าอย่างนี้ค่ะ
เป็นแรง กดเนาะ
ใช่
ตรวจจับแรงกด
ถ้าตรวจจับอาจารย์ก็ make sense นะมันตรวจจับได้ว่าแต่ละตำแหน่งบนฝ่าเท้าเราอ่ะมันอาจจะมีแรงกดทับที่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
เขาใช้หลักการถ้าหนูจำไม่ผิดชีวกลศาสตร์อะค่ะ
โอ้พูดกว้างจัง
นั่นแหละค่ะใน paper เขาเขียน
อ๋อได้ยัง
มันเป็น review paper ด้วยค่ะ
ไม่ คือประเด็นอันเนี้ยอาจารย์เชื่อว่าเขา detect น้ำหนักโอเค อันเนี้ยไม่สงสัยแต่เรานำเสนอว่ามันไปช่วยลดแรงกด
เออ
อาจารย์ก็สงสัยแบบเดียวกับอาจารย์ต้อมนี่แหละ มันไปช่วยลดยังไงทั้งที่คนก็คือคนเดิม ไม่ได้ไปลดน้ำหนักเลยเหยียบเข้าไปก็เต็มฝ่าเท้าเซ็นเซอร์ก็มีอยู่5จุดอย่างเงี้ยครับ มันไปลดยังไงพอบอกได้ไหม
เออ
อืม
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะอาจจะแบบที่หนูศึกษาไม่ละเอียด อาจจะเป็นเพราะว่าหนูอ่านแล้วสรุปตามมาความเข้าใจของหนูแบบนี้
อืม
มันอาจจะแบบมีการเสริมตรงนั้นตรงนี้ปรับพื้นผิวความสูงของตัวรองเท้าอ่ะให้มันมีการหมุนตรงนั้นตรงนี้เป็นการกระจาย
อืมอืม
แรงไงครับเคยเรียนไหม F เท่ากับ P ส่วนนั่นแหละนะ P ความดันส่วน A อ่ะเออเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวไงถ้าเราเพิ่มพื้นที่ผิวอะแรง ที่จะแต่ละบริเวณบนฝ่าเท้าเราก็จะลดลงได้ผมเดานะผมแค่เดา
ครับหมดเวลา
โอเค